สามเหตุผลที่ต้องซื้อรถคันนี้นะครับ ข้อแรกคือเรื่องของความประหยัด คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับผม อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลลิตรนะครับผม ประหยัดมากๆเลยนะครับผม ข้อที่สอง คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผม เจ้าของเดียวจากป้ายแดง จะได้ความสวยความสดความเดิมของเขานะครับผม ตัวรถไม่เคยโดนชนนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลยนะครับผม ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายคือเรื่องของราคานะครับผม คันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม รถบ้านมือเดียวนะครับผม ตัวท็อปสุดเป็นเครื่องดีเซลนะครับผม คันนี้ราคาออกป้ายแดงมาล้านสอง ตอนนี้เหลือแค่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ราคาถือว่าไม่แพง ได้รถบ้านสวยๆเลยนะครับอ่ะสวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับ วันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับผม เราจะได้เป็นรถ MAZDA CX สาม ครับผม ตัวท็อปเครื่องดีเซลรถปี สิบเจ็ด เดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับ ไป โอเค สวยๆเลยนะผม ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับผม เป็นทรงห้าประตูนะครับ อ่า โคมไฟหน้านะผมจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม ตัวนี้มี daylight อยู่รอบๆนะครับผม สวยๆเลย มีไฟตัดหมอกข้างใต้นะครับผม ชุดแต่งรอบคันสวยๆมาแบบนี้เลยนะครับผม เลขทะเบียน ห้าแปด อ่า ห้าแปดแปดแปด อันนี้เจ้าของเดิมนะครับผม ซื้อมาประมาณแสนกว่าบาท เจ้าของขอคืนนะครับผม เอาไปใส่รถคันใหม่ของเขานะครับ อ่า เจ้าของเดิมเป็นเพื่อนพี่ชายผมเองนะครับ ของคันนี้นะครับผม ตัวท็อปออปชั่นครบได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับผม ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มีกล้องถอยหลังครับ เห็นไหมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มีกล้องถอยหลังนะครับ อ่า ตัว ตัวดีเซลเนี่ยเขาจะเขียนตรงนี้ Skyactiv นะครับผม เทคโนโลยี แล้วก็มีตัว ดี แดงๆนะครับผม ให้สังเกตถ้าเป็นเครื่องดีเซลจะเป็นแบบนี้นะครับ มีสปอยเลอร์นะผมมาแบบนี้นะครับผม เป็นชุดแต่งของเขานะผม มีขีดแดงด้วยเข้ากับตัวรถเลยนะครับ กุญแจมีครบสองชุดนะครับผม มาจากป้ายแดงคือมีครบแบบนี้นะครับผม เราสามารถล็อกที่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราเราสามารถกดที่ปุ่มดำๆตรงนี้ก็ได้ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เก็บไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวนะครับ เอากุญแจเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วเราก็เวลาเข้ามานั่งในรถเนี่ย ก็เหยียบเบรกครับผม จะล็อกจะปลดล็อกก็ง่ายนะครับผม เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับผม อ่า โอเค เวลาสตาร์ทก็จะมีจอความเร็วพับขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ดูความเร็วจุดนี้ก็ได้นะครับผม ดูด้านล่างก็ได้นะครับผม เลขไมล์คันนี้ใช้มา หนึ่งแสนห้าหมื่นสองร้อยสิบสี่ กิโลนะครับผม ก็ถือว่าเป็นไมล์ที่ใช้งานมาปกติไม่เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับผม อ่ะ ประวัติเข้าศูนย์นะครับผม ตัวนี้เป็น book service ของเขานะผมที่เขาเข้าศูนย์มานะ ก็ใช้ต่อจะได้สบายใจนะผม ให้เห็นว่ามันเป็นไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลย ดูทุกรายละเอียดเลยนะครับ จะได้เห็นนะครับ เข้ามาครั้งแรก หนึ่งหมื่น โลเห็นปะ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโล วันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า ปี ห้าเก้า เห็นไหมนะครับผม แล้วก็นี่ เห็นปะ สองหมื่น โลไล่ไปนะครับผม สองหมื่นเก้า สามหมื่นเก้า นะครับผม สามหมื่นเก้า แล้วก็มานี่ สี่หมื่น สี่หมื่นสี่ ห้าหมื่น หกหมื่น หกหมื่นเก้า เจ็ดหมื่น เท่าไหร่ เจ็ดหมื่นเก้า นะครับผม เจ็ดหมื่นเก้า แล้วก็มานี่เลย แปดหมื่นเก้า ประวัติเป๊ะๆเลย เก้าหมื่นแปดพัน เห็นป่ะ หนึ่งแสนหนึ่งพัน โลนะครับ เห็นไหม แล้วก็มา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม แสนสองสี่ เห็นไหม แสนสองแปด นะครับผม แสนเท่าไหร่แสนสี่ แสนสี่เก้าแสนแสนสี่ศูนย์แสนสี่โลแสนแสนสี่แล้วก็นี่แสนสี่เจ็ด นะครับผมหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันโลประวัติเป๊ะๆเลยนะครับผมเข้าศูนย์ตลอดการันตีไมล์แท้รถบ้านมือเดียวสวยสดเดิมๆเลยนะครับอ่า ตัวเรือนไมล์ของเขานะผมก็คือแสนห้านะตอนนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีแจ้งแรงด้วยนะครับผมเห็นป่ะ ว่าน้ำมันเนี่ยวิ่งได้อีกแปดสิบแปดกิโลมีแจ้งเตือนให้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวบอกอุณหภูมิภายนอกสามสิบห้าองศานะครับ ตัวพวงมาลัยมี multifunction นะผมด้านซ้ายมือนะครับผมด้านล่างเนี่ยไว้เอ่อเป็นรับสายบลูทูธนะครับผมปุ่ม info อยู่ตรงนี้นะครับผมไว้ดูอัตราเฉลี่ยนะครับผมต่างๆนานานะครับผมอยู่จุดนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีตัว cruise control ให้แล้วก็ตัวนี้เป็น limit ด้วยนะผมอย่างเช่นเราล็อกความเร็วไว้ไม่ให้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเรากด limit ที่หนึ่งร้อยยี่สิบก็คือเราเหยียบเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันก็จะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเราสามารถเซตได้นะครับผมเป็น cruise control แบบ limit นะครับ อ่าแล้วก็มี paddle shift นะครับผมอ่า ดึงเกียร์แบบที่พวงมาลัยได้เลยนะผมเข้าเกียร์แบบ real time ที่พวงมาลัยได้เลยมีลบมีบวกนะครับแบบนี้เลยตัวเกียร์ออโต้ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับรุ่นมาด้าเนี่ยนะเห็นปะ แล้วเราเราเข้าเกียร์ถอยเดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ อันนี้นะครับผมไว้มองอ่ามองภาพด้านหลังนะผมมีทั้งภาพมีทั้งเสียงเพิ่มความมั่นใจเวลาเราถอยรถนะครับ โอเคเลยมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับผมตัว แอร์ของเขาเนี่ยปรับได้ตั้งแต่สิบแปดองศาไปถึงสามสิบสององศานะครับผม ซี ดี ใส่ด้านนี้นะครับผมอ่ามีช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะครับมี สามจุดห้า มิล เอ ยู เอ็กซ์ นะผมไว้เสียบชาร์จแบตมืออ่ามือถืออยู่จุดนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้มี Navigator ด้วยนะครับผมอ่ากดปุ่มตรงนี้ได้ตัว control จอเนี่ยกด touch screen ได้แล้วก็กด กดเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนตัวนี้แล้วก็นี่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็ไว้เนี่ยปรับโหมดสมมุติเราจะเข้า Navigator ใช่ป่ะอ่ามี Navigator นำทางให้ด้วยนะครับผมมองเห็นป่ะอ่าโอเคเลยนะครับผมตำแหน่งเบรกมืออยู่ตำแหน่งนี้มีช่องวางแก้วสองช่องนะครับผมมีช่องวางของด้านหลังอีกนิดนึงนะครับ โอเคเลยนะครับ อ่ะ ภายในจะเป็นแบบนี้นะครับผมตัวท็อปนะผมถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นแบบนี้มันจะมี Alcantara นะผมเป็นหนังกลับอยู่ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยนะอ่าแล้วก็มาอยู่กับหนัง อ่ามีหนังมีหนังดำนะครับผมรอบๆนะครับผม Alcantara อยู่ตรงกลางนะครับฝากระโปรงด้านหน้าดึงตรงนี้ครับผมฝาน้ำมันดึงตรงนี้น้ำมันเติมดีเซล บี เจ็ด นะครับอย่าลืมอย่าเติมผิดนะครับผมตัวนี้มี มีแจ้งเตือนเอ่อรถรถแซงรถอะไรด้วยนะออกนอกเลนอย่างเงี้ยครับผมมีให้นะผมมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรถแซงนะครับอ่า ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมสี่บานบานคนขับปรับประตูมีเซ็นเซอร์ล็อกมีตัวล็อกกระจกปรับกระจกหูช้างเป็นระบบไฟฟ้านะครับอ่า โอเคเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมแบบนี้เลย นะครับมีพรมเม็ดกระดุมมาให้นะครับแบบนี้นะครับ โอเคมาดูด้านท้ายครับ เปิดฝาท้ายแตะเรายกขึ้นได้เลยนะครับผมอ่า แบบนี้นะครับ เห็นไหม สวยเดิมนะครับผมมีเปิดปิดไฟด้านท้ายนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไว้อุปกรณ์แม่ลงแม่แรงเห็นป่ะ นะครับเบาะด้านหลังพับได้นะผมกดปุ่มนี้แล้วก็พับไปเห็นป่ะซ้ายขวาเดี๋ยวพับให้ดูนะครับอ่ะพับแล้วราบเลยนะรุ่นนี้อ่ะเห็นป่ะไว้วางของมันจะได้ใส่ของได้มากขึ้นนะครับอ่าตะเข็บเดิมๆสวยๆนะผมด้านหลังฝั่งซ้ายเห็นป่ะ สวยเดิมเลยนะครับผมเห็นไหมด้านหลังฝั่งขวานะครับผม อ่า สวยๆเดิมๆรถไม่เคยโดนชนนะครับเพราะว่าศูนย์เข้าศูนย์ตลอดเลยคันนี้รถบ้านมือเดียว ดูด้านท้ายครับ โอเค อุปกรณ์ของเขานะครับเห็นป่ะ ตัวนี้เป็นตัวลากจูงนะครับผมตัวนี้เป็นตัวบล็อกล้อของเขานะครับตัวนี้เป็นอ่าลากจูงด้านหน้านะครับผมลากจูงมีให้สองอันนะครับ ตัว ตัวแม่แรงเอาโทษทีครับตรงนี้เป็นตัว ประแจนะผมซีลด้านใต้เนี่ยเห็นไหมซีลสีเนื้อเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้คือรถที่ไม่เคยโดนชนต้องเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับไปดูด้านหน้ากันนะครับไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ดีเซลจะเป็นเครื่องพันห้านะครับรุ่นนี้ ถ้าเป็นเครื่องดีเซลจะเป็นเครื่องพันห้า ในตลาดหาน้อยมากนะครับเพราะว่ามันออกป้ายแดงมาค่อนข้างแพงนะครับไม่ค่อยมีใครซื้อเพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงแต่มาเป็นมือสองถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับตอนนี้ อ่าตัวเครื่องยนต์เขาจะเขียน Skyactiv Technology นะครับแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆประวัติศูนย์นะครับเห็นไหม ซอกเซิร์กตะเข็งตะเข็บเนี่ยคือเดิมหมดเลยนะครับ อ่าดูใกล้ๆเลย เห็นปะ สวยๆเลยฝากระโปรงก็เห็นปะซีลเดิมนะครับผม เห็นไหม โลโก้มาด้าอยู่ตรงนี้มอกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับตามจุดของเขาเลยนะครับผม ฝาเฝอคือเดิมเลยนะครับอ่า โอเค ก็ อ่ะสรุปรายละเอียดกันนิดนึงครับผมสำหรับคันนี้เราจะได้เป็นรถ MAZDA CX สาม รถบ้านมือเดียวรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดนะครับผมรถ รถบ้านสวยๆเดิมๆนะครับผมตัวท็อปออปชั่นครบจุดเด่นของเขาอย่างที่ผมแจ้งไปคือเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับผม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โลถึง ยี่สิบห้า โลนะครับผมความประหยัดของเขาคือประหยัดมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ตัวท็อปเลยมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรถแซงด้วยนะครับผมโอเคเลยนะผมชุดแต่งรอบคัน ราคาก็ไม่แรงนะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นออกป้ายแดงมาล้านสองถือว่า คุ้มค่ากับราคานะครับผมป้ายแดงเจ็บหนักมาแล้วนะครับผมมือสองถือว่าได้ราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับผมแล้วก็รถอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผม ลูกค้าที่ต้องการซื้อเงินผ่อนสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะผมก็คือเรามีบริการเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยเลยนะผมเรามีบริการส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศไทยอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อกับเราได้นะครับผมจะดาวจะผ่อนเท่าไหร่ปรึกษาก็ได้พูดคุยกันได้นะครับผมถ้าซื้อเงินสดคันนี้ชำระยอด สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมรถบ้านมือเดียวสวยๆรถบ้านพร้อมใช้นะครับผมออปชั่นดีขับประหยัดน้ำมันนะครับผมราคาก็ไม่แพงโดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราคันหนึ่งครับผม